Dominator XP อากาศยานไร้คนขับเพดานบินปานกลางระยะทำการนานของกองทัพอากาศไทย Royal Thai Air Force RTF หลายคนในคอมเมนต์ที่ผมเห็นบอกว่าไทย เราไม่มีอากาศยานไร้คนขับตรวจการที่บินนานได้นานในระยะไกล ในเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2561 บริษัท Aeronautics Ltd รัฐอิสราเอล เป็นผู้ชนะโครงการจัดหาระบบอากาศยานไร้คนขับ Unmanned Aerial Vehicles UAV แบบใหม่ของกองทัพอากาศไทย ในรุ่น Dominator XP จำนวน 3 ระบบ โดยสัญญาจัดหารวมถึงการส่งมอบระบบอากาศยาน Dominator XP อุปกรณ์ภาคพื้นดินและการบริการที่เกี่ยวข้องวงเงิน รวม 895 ล้านบาท 27 ดอลลาร์ million ซึ่งเป็นงบประมาณผูกพันต่อเนื่องระยะเวลา 3 ปีต่อมาเดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2566 กองทัพอากาศไทย ได้ทำพิธีบรรจุเข้าประจำการของระบบอากาศยานไร้คนขับพิสัยกลางแบบ Dominator XP ซึ่งถือเป็นอากาศยานไร้คนขับแบบ Medium Altitude Long Endurance MEL หรืออากาศยานไร้คนขับเพดานบินปานกลาง และบินได้นานแบบแรกของประเทศไทย โดยประจำการณฝูงบิน 302 กองบิน 3 อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ หน่วยตั้งอยู่ในพื้นที่ของกองบิน 4 การนำเอาอากาศยานไร้คนขับแบบ Dominator XP ของกองทัพอากาศเข้าประจำการนี้เพื่อรองรับภารกิจการรบ และไม่ใช่การรบเช่นการเฝ้าตรวจบินลาดตระเวนตามแนวชายแดน การค้นหาผู้ประสบภัย การเฝ้าระวังไฟป่าเป็นต้น โดยในปัจจุบันภารกิจการข่าวกรอง การเฝ้าตรวจและการลาดตระเวนมีความต้องการเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะภารกิจด้านการลาดตระเวนและเฝ้าตรวจการกระทำผิดกฎหมาย การสำรวจความสูงภูมิประเทศเพื่อวิเคราะห์เส้นทางน้ำ การบินสำรวจ และรายงานสถานการณ์ในพื้นที่ประสบภัยพิบัติ การสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ การสำรวจและรายงานสด หานอภาพการจราจรในห้วงเวลาวิกฤต รวมทั้งการรายงานสถานการณ์แบบเรียลไทม์เพื่อการตัดสินใจในสถานการณ์สำคัญต่างๆ ได้อย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ โดยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในชายแดนไทย พม่าหรือชายแดนไทย กัมพูชากองทัพอากาศ ก็ได้นำอากาศยานไร้คนขับแบบ Dominator XP รุ่นนี้ลาดตระเวนร่วมกับอากาศยานอื่นๆ เช่นกัน อากาศยานไร้คนขับแบบ Dominator XP ผลิตโดยบริษัท Aeronautics Ltd รัฐอิสราเอล โดยเป็นรุ่นไร้คนขับของเครื่องบินฝึกดา 42 Twin Star แบบเดียวกัน กับที่มีใช้งานในกองทัพอากาศไทย ที่ผลิตโดยบริษัท Diamond Aircraft ออสเตรีย ซึ่งเป็นเครื่องบินธุรการ 2 เครื่องยนต์ใบพัด 4 ที่นั่งที่บริษัท Aeronautics รัฐอิสราเอลเอามาดัดแปลงนำระบบควบคุมการบินระยะไกล และถังเชื้อเพลิงมาแทนที่ห้องนักบินและผู้โดยสาร ข้อมูลและสเปคของอากาศยานไร้คนขับแบบ Dominator XP ประเภท อากาศยานไร้คนขับเพดานบินปานกลางระยะทำการนาน MEDIUM ALTITUDE Long ENDURANCE Unmanned Aerial System MUS ผู้ผลิต บริษัท Aeronautics Ltd รัฐอิสราเอล ความยาว 8.56 เมตร ความยาวปีก 13.5 เมตร น้ำหนักอากาศยาน 1,200 กิโลกรัม บรรทุกน้ำหนัก 373 กิโลกรัม น้ำหนักบินขึ้นสูงสุด 1,900 กิโลกรัม บินต่อเนื่องมากกว่า 28 ชั่วโมง ระยะการสื่อสารผ่าน Data Link 250 กิโลเมตร ระยะการสื่อสารผ่านดาวเทียม ไม่จำกัด ความเร็วสูงสุด 222 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 120 kthhr เพดานบินสูงสุด 9.14 กิโลเมตร 30,000 ฟุต Payload กล้อง Neo IR พร้อมเครื่องระบุเป้าหมายด้วยเลเซอร์ Laser Target Designator LTD สำหรับภารกิจการสืบราชการลับ การเฝ้าระวัง การได้มาซึ่งเป้าหมาย และการลาดตระเวน Intelligence Surveillance Target Acquisition and Reconnaissance ISTAR ระบบเรดาร์ตรวจการทางทะเล Maritime Patrol Radar MPR พร้อมระบบระบุตัวตนอัตโนมัติ Automatic Identification System AIS ระบบเรดาร์รูรับแสงสังเคราะห์ Synthetic Aperture Radar SAR และเรดาร์บ่งชี้เป้าหมายที่กำลังเคลื่อนที่ Moving Target Indication Radar MAT ระบบการทำแผนที่ระบบภาพภารกิจ Mapping Mission Imaging System ระบบการเฝ้าระวังบริเวณกว้าง Wide Area Surveillance Payload WASP ระบบข้อมูลที่ได้จากการดักฟังระบบสื่อสาร Communications Intelligence COMINT โทรคมนาคมของข้าศึกเช่น วิทยุสื่อสารและโทรศัพท์ ระบบข้อมูลที่รวบรวมได้จากระบบอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Intelligence ELINT ต่างๆ เช่นระบบเรดาร์ ระบบนำวิถีของอาวุธ และระบบแจมเมอร์ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare EU เซ็นเซอร์แบบรวมอื่นๆ ฟีเจอร์หลัก ระบบหลายเซ็นเซอร์ ระบบเครื่องยนต์คู่ความเร็วสูง ระบบ Data Link คู่ขั้นสูง LOS BLOS Relay ระบบนำทาง GPS GNSS ที่เหนือกว่า รวมถึงพื้นที่ที่ถูกปฏิเสธด้วย GPS ความจุน้ำหนักบรรทุกสูง และความพร้อมในการใช้พลังงาน ตัวเลือกสำหรับการรวม payload ภายในและภายนอก ความสมควรเดินอากาศที่เหนือกว่าความสามารถในการบินทุกสภาพอากาศ การบินขึ้นและลงจอดอัตโนมัติ ATOL ง่ายต่อการบูรณาการรองรับการบำรุงรักษาทั่วโลก เขียนรวบรวมและเรียบเรียงข้อมูลทั้งหมดโดยแอดมิน Facebook Page Military Weapons อาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหาร การคัดลอกบทความจาก Facebook แล้วนำไปใช้เผยแพร่ โดยไม่ได้รับอนุญาต รวมถึงการนำไปทำคลิปสร้างรายได้ใน YouTube หรือที่อื่น ๆ โดยไม่ให้ที่มาของข้อมูลถือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ตามกฎหมายว่าด้วยพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พุทธศักราช 2537 ซึ่งมีโทษทั้งจำคุกและปรับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องทีไดอารี่ด้วยนะครับขอบคุณครับ